การบริหารราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ เขามีแนวทางนะครับ มียุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด มีวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดนะครับอยู่แล้ว ซึ่งวิสัยทัศน์ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นเมืองการท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานระดับโลกนะครับ ก็เป็นสิ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ผู้ว่าการจังหวัดที่มาทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็จะต้องยึดนโยบายเรื่องอย่างนี้ให้เกิดความต่อเนื่อง นะครับ ให้เกิดความต่อเนื่องในการทำงาน นะครับ ส่วนเรื่องนโยบายที่เกี่ยวกับของคณะรักษาความสงบแห่งชาติต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าที่จังหวัดดำเนินการมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ นะครับ เป็นนโยบายก็เป็นเรื่องที่จังหวัดได้มีการจัดระเบียบก็เป็นเรื่องที่ต้องทำแต่ถามว่าจะทำอย่างไรที่ทำให้วิถีชีวิตชุมชน ที่อยู่ร่วมกันแห่งนี้ให้อยู่ร่วมกันต่อไปได้ เรื่องนี้ก็ต้องเข้ามาศึกษา มาพูดมาคุยนะครับ มาเรียนรู้ปัญหาอุปสรรคต่างๆร่วมกันนะครับ การทำงานทุกเรื่องในจังหวัดต่างๆนะครับ จากที่ผมได้ทำมาแล้ว ประสบการณ์ที่ทำมาแล้ว ก็ เรามีอย่างตัวอย่างเช่นตลาดน้ำดำเนิน ก็มีการจัดระเบียบแบบนี้ครับท่านครับ ไม่ต่างกัน แต่ว่ามีคำตอบต่อจากนั้นไปว่าเราจะทำอย่างไรให้ชุมชน ให้สังคมแห่งนี้อยู่ร่วมกันได้ แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่คนภูเก็ตต้องมานั่งปรึกษาหารือกัน ผมขออนุญาตนะครับ ผมบริหารราชการเนี่ย นะครับ ภายใต้แนวความคิดเดียวครับ คือการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินงาน ถ้าท่านติดตาม Facebook ที่ผมดำเนินการในจังหวัดราชบุรี ท่านก็คงจะเห็นนะครับ ผมจะบริหารราชการในเรื่องใด ผมก็สอบถามความคิดเห็นของประชาชน ให้เขาคิด ให้เขามีส่วนร่วม ให้เขาช่วยเหลือกัน ซึ่งผมคิดว่าวิธีการนั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ของการที่เราจะอยู่ร่วมกัน และวิธีการนี้นะครับ เป็นหัวใจสำคัญของการบริหารงานก็คือว่า นะครับทำอย่างไรจะทำให้คนที่มาอยู่ในภูเก็ตเนี่ยนะครับ มีความภาคภูมิใจในจังหวัดของเขาเอง เพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับ ว่าคนภูเก็ตเนี่ยเป็นคนในจังหวัดที่เป็นคนพื้นถิ่นสักประมาณ 350,000 360,000 นะครับ ประมาณนี้บวกลบ แล้วก็มีคนมาอยู่จากที่อื่นเป็นจำนวนมากถูกไหมฮะ เมื่อมาอยู่จากที่อื่นเป็นจำนวนมาก ทำอย่างไรเราจะให้คนที่เข้ามาอยู่ เข้ามาทำมาหากิน เข้ามาใช้ชีวิตเนี่ย รักบ้านรักเมืองนี้ร่วมกัน นะครับ พอเขาแต่หมายความว่าคนที่มาอยู่เมืองนี้ หัวใจเขาก็ต้องเป็นคนภูเก็ต ที่จะทำอะไรเพื่อจังหวัดนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ที่เราจะดำเนินการ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก็คือเรื่องการสร้างค่านิยมของชาตินะครับ เราอาจจะใช้คำว่าค่านิยม 12 ประการ หรือค่านิยมอื่นๆใดก็ได้ ที่เป็นค่านิยมที่จะทำให้ มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ มีวินัยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีธรรมาภิบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันทำยิ่งภูเก็ตเนี่ยนะครับ เป็นจังหวัดที่มี องค์กรหรือมีส่วนราชการไม่มาก เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าความเข้มแข็งต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับข้าราชการเราเนี่ยมีหน้าที่บทบาทอย่างเดียวนะครับ ให้เอกชนเขานำครับ นะครับ เพราะเขาเจริญก้าวหน้าไปถึงระดับโลกหมดแล้วนะครับ แต่ทางราชการเนี่ยจะสนับสนุนอย่างไร จะ ทำหน้าที่สนับสนุนอย่างไร แล้วก็จะทำหน้าที่เพิ่มสมรรถนะของระบบเราอย่างไร ที่จะรองรับความเติบโตก็ได้นะครับ เมื่อเช้าตอนนั่งเครื่องบินมาก็อ่านนิตยสารสวัสดี บอกว่าประเทศไทยเนี่ย มีนักท่องเที่ยวเข้ามา 27 ล้านคน ฉบับล่าสุดเนี่ยเพิ่งอ่านเนี่ยนะครับ ก็บอก 27 million people ที่อยู่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ แต่จังหวัดภูเก็ต เมื่อกี้ท่านรองจำเริญบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงประมาณ 11 ล้านคน นั่นหมายความว่าจาก 27 ล้านคนเนี่ย มีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชม หลงไหล แล้วก็มีความต้องการที่จะมาท่องเที่ยวเมืองเสน่ห์แห่งอันดามันแห่งเนี้ยใช่ไหมฮะ อยากจะรับรู้ว่ามนต์เสน่ห์แห่งอันดามัน หรือเมืองไข่มุกแห่งอันดามันนี้เป็นอย่างไร ใช่ไหมครับ เราในฐานะที่เป็นระบบราชการก็มีหน้าที่ว่าทำอย่างไร ที่เราจะเพิ่มศักยภาพในการที่จะรองรับความเติบโตของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ทำอย่างไรนักท่องเที่ยวเขาจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทำอย่างไรบ้านเมืองเราจะสะอาดมากยิ่งขึ้น ใช่ไหมฮะทำอย่างไรนะครับ บ้านเมืองแห่งนี้ผู้คนแห่งนี้นะครับ ชาวภูเก็ตที่มาทำมาหากินอยู่ในพื้นที่นี้ จะมีอัธยาศัยไมตรีต้อนรับเขาด้วยความพอเพียง ความพอเพียงของผมนี่หมายถึงความสุภาพ ความอ่อนน้อมนะครับ การไหว้ การยิ้มทักทาย นักท่องเที่ยว การช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยว ไม่คิดจะค้ากำไร ไม่คิดจะเห็นแก่ได้นะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่านะฮะถ้าเราจะเป็นเมืองมาตรฐานระดับโลกที่จะมีคนเข้ามาท่องเที่ยว ต่อไปเนี่ยคงจะเพิ่มเป็น 12 ล้าน 13 ล้านคนเนี่ย มาตรฐานทางจิตใจเราก็ต้องถึง มาตรฐานทางอัธยาศัยไมตรีเราก็ต้องถึง มาตรฐานความปลอดภัยเราก็ต้องได้ ความเป็นเมืองสะอาดเราก็ต้องไปได้ นะครับ ประชาชนก็ต้องมีวิถีชีวิตที่อยู่ได้ในสภาวะค่าครองชีพที่สูงแบบนี้ แต่หมายความว่ามีรายได้ที่พอเหมาะพอสมกับการที่เขาจะอยู่ได้เช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่อยากเห็น และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าคนภูเก็ตต้องมีความภาคภูมิใจในจังหวัดเขาครับ ภาคภูมิใจที่จะทำให้จังหวัดของเราเป็นจังหวัดที่สามารถเสนอความภาคภูมิใจนี้ ไม่ใช่มีแต่ทะเลที่สวยงาม ไม่ใช่มีแต่ป่าเขา ไม่ใช่มีแต่หาดทรายที่นะครับ สดใสดังแก้ว ทะเลงามดังกระจก แต่ว่าน้ำใจของคนเนี่ยนะครับ อัธยาศัยไมตรีของคนเนี่ย คือสิ่งแรกเลยครับ ที่ว่าผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันในการทำบ้านเมืองนี้ และถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ เกิดความภาคภูมิใจในจังหวัดอย่างนี้ คนทุกคนมีความภาคภูมิใจในภูเก็ตอย่างนี้ เชื่อว่าประเทศไทยก็น่าจะไปได้ เพราะว่าเราจะเห็นงานอะไรที่มันไม่ดี เห็นงานอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมมือช่วยเหลือกัน นะครับ เหมือนทุกวันนี้นะครับ นโยบายที่สำคัญที่สุดของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ก็คือการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม การจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย concept ง่ายๆครับ ก็คือคืนความสุขให้ประชาชน ประชาชนจะมีความสุข เราก็ต้องสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจได้ ซึ่งเรื่องอย่างนี้มันเป็นความเป็นรูปธรรม มันเป็นรูปธรรม ถ้าทุกส่วนราชการเนี่ยสามารถผนึกกำลังร่วมมือเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประชาชนเขาก็จะชื่นใจกับการทำงานของพวกเราทุกในเวทีโลกใช่ไหมครับ นี่เห็นคนพูดกันนะครับ มาก็จะมาภูเก็ตเนี่ย ถึงขนาดเดี๋ยววันนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากชาวจีนเนี่ย จะเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตที่ไม่ต้องใช้วีซ่า จะมีพิธีเปิดงานมีการต้อนรับที่สนามบินอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ อยากจะมาภูเก็ต นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะสื่อสารให้ท่านสื่อสารมวลชนนะครับ ว่าวันนี้ชาวภูเก็ต
เออเดี๋ยวตามไป
เราจะสร้างความภาคภูมิใจในเราจังหวัดเราอย่างไร เราจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหาร่วมกันได้อย่างไร นะครับ แล้วก็เสียสละที่จะทำงานร่วมกันนะครับ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ เป็นวันแรกที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ไม่อยากจะลงลึกถึงขนาดไปทำนู่นทำนี่หรอกนะครับ เพราะปัญหาที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นปัญหาลึกซึ้ง คงไม่สามารถที่จะบอกว่าจะทำนู่นทำนี่ได้ต้องศึกษาพิจารณากันให้ถี่ถ้วน เพราะว่าผลกระทบของจังหวัดภูเก็ต ในแต่ละเรื่องสูง นะครับ สูงมากแล้วก็กระทบกระเทือนถึงระดับประเทศ นะครับ เพราะว่ารายได้ของเราก็กระทบกระเทือนถึงระดับประเทศ เพราะนั้นทำอะไรนะฮะต้องปรึกษาหารือกันระหว่างทุกส่วนราชการนะครับ หาส่วนผสมที่มันลงตัวที่สุดนะครับ ช่วยๆกันนะครับ ลักษณะผมการทำงานผมจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่สำคัญก็คือการบูรณาการส่วนราชการมาทำงานร่วมกัน การให้เกียรติ นะครับกับส่วนราชการที่จะมาทำงานร่วมกันครับนะครับผมอยู่มาที่นี่ทำงานคนเดียวไม่ได้ครับผมครับทำงานคนเดียวไม่ได้แล้วก็เพิ่งเป็นผู้ว่าได้ปีเดียวที่ราชบุรียังไม่เก่งพอครับยังไม่เก่งพอแต่ว่าสัญญากับท่านว่าจะทำบ้านเมืองนี้ให้ดีที่สุด เหมือนกับบ้านของผมเองนะครับจะตั้งใจทำให้นะครับ ให้ทุกคนมีความสุขประชุมร่วมกันทั้งฝ่ายรัฐ ฝ่ายภาคเอกชนเจ้าของโรงแรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อน เราก็ต้องมาคุยกันนะครับให้ทราบ นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีหาดต่างๆตั้ง20กว่าหาดใช่ไหมครับ แต่ละหาดก็คงเข้าใจว่าปัญหามันคงไม่เหมือนกันนะครับคงจะมีความหลากหลายมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้เราก็ต้องมานั่งคุยมาทำนะครับ ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ภูเก็ตก็แล้วกัน นะครับการทำสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องมีผู้เสียสละบ้าง นะครับผู้ที่จะได้ประโยชน์บ้างเสียประโยชน์บ้างแต่ว่าก็ต้องคิดว่าเราต้องมีจุดยืนร่วมกันนะครับที่จะทำงานก็ได้ทราบข่าวว่าท่านรองจำเริญท่านก็ทำงานไปพอสมควรนะครับวันนี้ก็คงจะมาช่วยกันดูนะครับเพราะเห็นก็ได้ทราบข่าวเหมือนกันครับว่าท่านก็ไป ยื่นเรื่องถึงความเดือดร้อนถึงความไม่สบายใจถึงความสับสนต่างๆนะครับเราก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะครับทุกฝักทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารนะครับผมทำเรื่องนี้ผมก็จะเน้นทุกภาคส่วนนะครับเข้ามาคุยกันนะครับเข้ามาคุยกันว่าทางพี่ทหารคิดยังไงพี่ตำรวจคิดยังไงพลเรือนเราคิดยังไงทางพี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราคิดยังไงเราจะมีทางออกทางเลือกอะไรอย่างไรนะครับดีไม่ดีก็จะเชิญพี่สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปนั่งช่วยกันคิดกันทำนะครับเพราะบ้านเมืองนี้เป็นของชาวภูเก็ตทุกคนนะครับ ไม่ใช่เป็นบ้านเมืองของผม เป็นบ้านเมืองของพวกเราทุกคนผมมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะไปย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่เนี่ย ก็จะเป็นคนที่เนี่ย ก็จะคิดอะไรก็จะใช้คำว่าเป็นของพวกเรา นะครับในการทำงานนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็รู้ปัญหาดีกว่าผมเยอะ นะครับการที่จะให้ผมพูดอะไรเรื่องนี้โดยยังคิดว่าตัวเองยังไม่รู้ดีพอไม่ศึกษาดีพอผมคิดว่าเป็นมารยาทนะไม่ควรพูดเพราะว่าคำพูดของเราเนี่ยก็อาจจะไปกระทบกระทั่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับมันไม่ใช่เป็นความคิดที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนครับ